เบิ่งบ่ได้เลย สะเทือนใจ เจ้าฮู้บ่ว่าเฮาขี่รถผ่านน่ะ ข้อยคิดหมดคืนเลย ข้อยลิโตน ผ่านบ่แม่นบ่ เฮาผ่านเซียร์รังสิตบ่แม่นบ่ สะพานใหญ่ๆ น่ะ
เบิ่งพวกมันถอนหงอกแหม
อยู่ฝั่งทางพุ้นเด้
ข้อยแนมไปคือข้อย
เขาลากไปแล้วรถน่ะ มันฝั่งตรงข้ามห้องคือ
หันไปเอ้า ก็สะพานมันบ่ว่า เซียร์รังสิตแม่นบ่ บ่แม่น
แค่นั้น
มีเส้นเดียวหั่นตั๊ว หน้าเซียร์รังสิต
นั่นน่ะ นั่งคุยกันแล้วก็ถอนหงอกทีเนี้ย ขยายดูดื้ออะไรไม่รู้ นั่นไง ถอนหงอกก็ไม่เป็น ใช้มือก็ดึงไง ทำไมไม่ใช้แหนบดึง
เส้นมันยาว ดึงอะมีแฮง
มันโคตรเจ๊ะแมะเลย
แม่
<laughs> มาดึงนะ มันสิขาด
มึงน่ะมาถอนไหม